เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมน้องปาพาเพลินนะครับ สวัสดีกับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมน้องปาพาเพลินนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับ ที่399นะก็คือเหตุเนี่ยก็โหลดกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ พอเข้าไปทำอะไรเสร็จแล้วนะ แล้วผมลองเข้าไปนะ ตอนแรกก็ภาษาอังกฤษเนี่ยแล้วมันเป็น ภาษาญี่ปุ่นได้ไงอะผมก็งงนะก็ไม่คิดอะไรหรอก ก็รอไปสักพัก ก็งงอะนะเราก็ดูกันเลยกันว่าเป็นยังไงนะฮะ มันแก้ปัญหายังไงอะ โอ้ โคตรเซ็งฮะ แล้วมันต้องกดตรงออฟไลน์หรืออะไรไม่รู้อะเพราะอ่านไม่ออกเหมือนกันมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะใครรู้ก็บอกกันด้วยนะพอกดเข้าไปครับ เดี๋ยวดูดีๆนะฮะ หลุดฮะ เพราะอะไรครับ ใครรู้บ้างเพราะอะไร ใครรู้ก็บอกกันด้วยนะครับแค่นี้นะครับใครรู้นะบ๊ายบายครับ บอกด้วยได้โปรดอยากเล่นจริงๆเดี๋ยวแคสให้ดูนะ